การนำเสนอผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของนายพนม เปียสกุล ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง มีพนักงานตามกคศที่กำหนดเต็มเวลา โดยสังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้กับครู จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน รวม ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง คือริเริ่มพัฒนา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการมีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยผู้บริหารสถานศึกษาครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และท้องถิ่น ครูมีการริเริ่ม พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องผู้บริหารสถานศึกษาและครู มีวิจัยหรือนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ได้แก่ โครงการกิจกรรมที่ส่งเสริม พัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรมผู้บริหารสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้ได้รับโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรมการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษามีการพัฒนานำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายโรงเรียนมีการทำบันทึกข้อตกลง สร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์โรงเรียนได้รับการพัฒนาได้แก่ ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนมีความสะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน และมีความปลอดภัยสูงสุด เป็นภิรมย์ฤทัยสถาน เป็นองค์กรแห่งความสุข ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมสนับสนุนการอบรมการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ให้กับคณะครูและผู้บริหารในสหวิทยาศึกษาและผู้ที่สนใจ มีส่วนร่วมเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง ส่วนที่สอง สรุปข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการพัฒนารูปแบบ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย My Home Model ของโรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก การพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม โดยผ่านกระบวนการทางการศึกษานั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยเฉพาะบุคลากรครูทุกคนในโรงเรียน ซึ่งมีครูประจำชั้นเป็นหลักสำคัญในการดำเนินการต่างๆ เพื่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างใกล้ชิด ด้วยความรักและเมตตาที่มีต่อศิษย์เพื่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงจัดทำรูปแบบการพัฒนา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย My Home Model ของโรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก มาเป็นแนวทางในการริเริ่ม พัฒนารูปแบบการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนยึดหลักเข้าใจ ใส่ใจ ดูแลนักเรียนทุกคน เพื่อพัฒนาให้ได้รูปแบบที่สามารถนำไปใช้ให้เกิดคุณค่าอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน ตอบสนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาที่ต้องการให้โรงเรียนเอาใจใส่ ดูแลนักเรียนอย่างเป็นระบบมีกระบวนการทำงานที่มีคุณภาพ และดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ มีศักยภาพ เป็นทรัพยากรที่สมบูรณ์ โดยบุคลากรในโรงเรียนทั้งผู้บริหารครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ร่วมมือร่วมใจ ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีคุณภาพ ภายใต้ความร่วมมือและรับผิดชอบในการจัดการศึกษาของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ M Management การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสพทห้าขั้นตอนอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่รู้จักคัดกรอง ส่งเสริมป้องกัน ส่งต่อ Y Youth ส่งเสริมพัฒนาการดูแลนักเรียนให้เหมาะสมตามวัย S Human Relation สร้างมนุษยสัมพันธ์ของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน O Option Support สนับสนุนนักเรียนตามความถนัดและความสนใจ M Measurement การกำหนดมาตรการการติดตาม การส่งเสริม สนับสนุนนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน E Evaluation การประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน สิ่งที่ได้ดำเนินการแล้ว หนึ่ง สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้บริหาร คณะครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง สอง จัดประชุมชี้แจงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง สาม ดำเนินงานตาม ห้า ขั้นตอนอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมดนตรี กีฬาสี ค่ายคุณธรรม กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ห้า พบว่าไม่มีนักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา หก ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ กองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดสระบุรี สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวน สิบเจ็ด คน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังที่ปรากฏ หนึ่ง ได้พัฒนารูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย My Home Model สอง คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีความพึงพอใจต่อรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก สาม พบว่าจากการติดตามนักเรียนไม่มีนักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา สี่ ได้ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมโครงการต่างๆ ทำให้นักเรียนเก่งดี มีสุข และมีทักษะชีวิต ห้า โรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก ได้รับรางวัลดีเด่น ระบบงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับภูมิภาค